ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็น
แล้วก็เขตทางทิศเหนือจดตำบลหินกองของอำเภอสุวรรณภูมิและทางทิศตะวันออก
11นะครับทะเบียน1579นะครับก็ขอความกรุณานะครับเอารถไปจอดไว้กับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ปรับเกณฑ์ไว้ที่จอดรถด้วยนะครับ
นั้นนะคะก็จะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่านะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะ ร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการส่งเสริมการจุดเผาในพื้นที่เกษตรนะคะแล้วก็การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะไม่ว่าจะ
ประจำที่นะครับเนื่องจาก ท่านรองผู้ว่านะครับได้ออกมาจากร้อยเอ็ดประมาณ15 นาทีแล้วนะครับคาดว่าประมาณ40 นาที
พร้อมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางด้าน กลุ่มหน้าแปลงใหญ่นะครับที่ได้ อ่านไปแล้วนะครับไม่ว่า ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชุมชนนะครับภาคผู้นำของที่ท้องถิ่นนะ ในชุมชนตำบลทุ่งหลวงนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับที่นำโครงการดีๆนะครับมาสู่ตำบลทุกนะครับป้าทิพย์แชนแนลนะครับ ก็เป็นสื่อมวลชน หลักในพื้นที่ตำบลทุ่งหลวงของเรา
เพิ่มวัสดุให้เขาย่อยได้ง่าย
นะครับ สำหรับท่านใดที่มาร่วมกิจกรรมแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ลงลายมือชื่อนะครับก็ด้านหน้าบ้านโนนสวรรค์ดอนพิมานนะครับสำใหญ่น้ำคำใหญ่นะครับสหกรณ์ปฏิรูปที่ดิน3กลุ่มนาแปลงใหญ่หนองเม็กนะครับตำบลทุ่งศรีเมือง
เป็นอกของน้องๆแล้วนะคะ ยิ่งกว่าการมาเที่ยววันเด็กนะคะ เป็นเรียกว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ ท่านน้องๆสามารถ ทดลองบินโดรนได้นะเป็นโดรนทางด้านการเกษตร
ช่วงนี้เกษตรกรหรือว่าลูกหลานนะครับที่จากทางโรงเรียนก็สามารถที่จะแวะชมนะครับกิจกรรมนะครับของแต่ละสถานีนะครับแต่ละชุมชนก็จะมี2จุดครับ นี่เป็นโดรนนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับในการทำการเกษตรยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็น เพิ่มฮอร์โมนหรือว่าหว่านปุ๋ยนะครับ หรือว่ายา นะครับ สามารถที่จะควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะครับในจอคอมได้ เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
การบินควบคุมโดยสมาร์ทโฟนนะคะว่ามือถือของเรานะคะน้องๆท่านใดสนใจนะคะ
เฮ้ยเอามาเล่นผักบุ้งมาดิ
เอาทีนี้ครู
ครูดูครูว่าแต่แปลงพวกหนูอ่ะเนี่ยแปลงใครเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาไปไหม
อย่ายุ่ง
มาก่อน
เอากำเอาอุ้ยมึงจะเตะทำไมบอกครูแน่ครูบอยดูมันทำ รบกวนห้องอื่นนะมึงอ่ะ
ครูบอยเขาเรียกกูมา
ครูบอยทำไป
ถามครูบอยดู
ครูบอยเรียกมันมาเหรอ ครูบอยเรียกมันมาทำไม
ไหนไหมกูบอกมึงแล้ว
เรียกมากวนเธอแหละ
ไอ้ก่อนมึงเรียนวิชาอะไรก่อน
เอา สวยแล้ว
ดูแปลงพวกกูสวยสวยก่อนมึงเรียนวิชาอะไร
เวลาบอกให้มาทำแปลงหนูทำเสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วไงพวกหนูทำทรงสูงเสร็จแล้วครู
เอา มา
หนูทำเสร็จแล้วครูไม่บอกให้
เห็นแล้วพวกนี้แหละจะได้เกรด2เนี่ย
ไอ้ครูเกรด2เลยพวกหนูครูเสร็จแล้ว
บัวให้เอาเก็บไว้ที่ห้องตัวเองเลยนะครับ ถ้า ห้องไหนทำบัวหายหรือบัวแตกต้องซื้อชดใช้ ใบละ100 บาท
ใช้สายบัวฉีดเลยได้ไหมนี่ ใช้บัวฉีดเลยได้
สายยาง เอาบัวรดมันจะชุ่มกว่า
ก็ไม่มีแต่คนใช้บัวอยู่
เอาหยอดเมล็ดเสร็จกลบแล้วเอาฟางกลบแล้วก็รดน้ำ หยอดให้มันลงร่องดิ หยอดให้มันลงร่องนะครับเมล็ด ฮะ กบสิครับไม่เอาดิกบมันจะงอกไหมล่ะ หยอดเสร็จเอาดินกบแล้วก็เอาฟางกบแล้วก็รดน้ำ ตอนนี้หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์นะครับ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ
แปลงมันไหมเนี่ยแปลงมันอยู่ตรงนี้ไม่เห็นไหม
ผักตอนนี้ หลังจากที่เราปลูกไปในสัปดาห์ที่3ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่4เราก็จะดำเนินการ เก็บ เพื่อจำหน่ายแล้วก็ นำไปเป็น อาหารกลางวันนะครับ ผักปลอดสาร ตามโครงการเศรษฐกิจ พอเพียงของโรงเรียนบ้านตาหยวกประชาสงเคราะห์ครับผม